เราอยู่ในกลุ่มจังหวัดภาคเหนือตอนล่างนะฮะ
โครงการสร้างเครือข่ายอาสาสมัครประชาสัมพันธ์ประจำหมู่บ้าน
ได้งานมอเตอร์ไบค์ใช่ไหมบนเขาค้อบ้างไปดูใหม่นะมีแท่นบุตรยามีสัตว์มีการต่อท่อยันก่อนสุโขทัยก่อน คนเพชรบูรณ์ถ้าอยากจะมีคลองส่งน้ำมีก็เป็นปัจจัยการผลิตนอกจากดินและกันน้ำสองหนึ่งสามห้า สามห้าถ้าจะพลผลิตหรือจะพลปอ ตอนนี้มาในส่วนหนึ่งที่เราพูดถึงเรื่อง ความผิดพลาดและกำลังโดนสอบสวนอยู่ มันในระดับจังหวัดนะฮะในปี
สายตรงจากอปมจัดขึ้นเป็นประจำของประเทศไทยสำหรับในพื้นที่จังหวัดเพชรบูรณ์ เพื่อตอบสนองนโยบายดังกล่าวฐานเดียวกันทั่วประเทศ แทนจะเข้ารับการอบรม
ท่านก็ประกาศไว้หลายเรื่องตั้งแต่ยาเสพติดตั้งแต่เรื่องการตลาด นะเรื่องของการท่องเที่ยวเนี่ย
เปลี่ยนเครื่องแบบนะฮะ มาใส่อย่างผมนะครับ เป็น